เอามานี่ก่อนหนาว ขี้หนาวหนาวต้องวิด คุยกับไปว่าไม่เราไม่กล้าไปเลย
จะดูลงเฟซ
ไอ้เจ้ามา
ดูรอบเดี๋ยวมันกินน้ำตัวมาลงเฟซมา
ถึงแม้ปาไปกินน้ำตอมลงเวทอะไรเดี๋ยว
ไม่เกิน
แกเกลียดเนาะ
ไม่เกินสามวัน
เออนายมาถึงปั๊มเนี้ย เราเติมโรตันตี
พี่เล็กลงเลยใช่ป่ะ
ไม่ที่ไม่เคยลง
พี่เล็กนี่ไม่ได้ชัวร์
ไม่เคยลงไม่เคยลง
เลี้ยงปีนี่โอกาส
อ๋อ
จนทำไมจริงดิมันเล้งมาแล้ว
ถ้าผีตำจริงเบี้ยอย่าโกรธนะ
กูไม่กลัวหรอกกู
โร
แกไม่เล้ง
โรโรโรต้องเมียมายันเลย
ว่าแกไม่เล้ง
เสือก็ไม่เหน ไม่รู้วันนี้คลิปผมลดไปเบียก็จะไม่ผมแจ้ปิดเจ็ดผมแจ้โอ้ปิด
ก็กินไม่ไปที่ มันว่าแต่ยังไม่ยังกินไม่น้อย
อยู่ใต้อยู่ใต้ผมว่าเก็บไว้เก็บไว้ผมแจ้ปิด
มึงไปต้องไปน้ำหน่อยที่ได้ก็ พอนี่เหมือนกัน
จ้าแต่ละปั๊ม
เฮ้ยนะแต่เราไม่ยังกินไม่น้อย ทำแล้ว
คลิปหลุดเด็กกายแก๊ส
กินเลยนะหัวไม่เอาไอ้พวกเลย
แสกน้ำต้ม
นั่นหัวไอ้ตนา
แค่ถ่ายเมากัน
มาไว้กินแล้วกู
เอาเนื้อ
เออไปเรามาให้กินแล้วกูเรา
ไปแล้วก็ไหม
ไปคนเดียวไม่ไปอ่ะพี่
ไงมันไปเช็คก่อนไปเช็คก่อนพูดมาได้ไม่อายมัน
ยายจันพูด
เราไปตัวเจ้ากูได้กินตัวเจ้ากูก็รอไว้สักขวดนะป้าป้าไปสุดท้ายจ้ะ
วันนี้มั่งดิมึงไม่ขอร้อง
น่าตัวมั้งจ้ะ
แต่เกินวีทุกเลยไหมแต่กูเทียบใจตรงนั้นมันจะว่าเนี่ยไอ้กินมากินครับกินกูมึงจะคำ อีกเม็ด
ไปว่าลุงปีนไปว่าลุง
ไม่มีการฟ้องเลย
แกก็ไอ้ไอ้อันไหนไอ้อันนู้นเลย เดี๋ยวนะ
ต้องให้กันก็ซ้อมกันนะรับปริญญานะ ไม่มันหลับชัดๆมาเลย
มาเดี๋ยวซื้อได้ดิ
ไปริม
นี่สุดยอด
โมโหมันดีครับ
เอ๊ะก็ก็
นี่ก็ทำนี่
ก็ก็ก็รุงรังกันไหม
อะไรโฆษณาเลย
ใช่ได้อย่างนี้
วันนี้ไปทันยังเป็นอีกไหมนะ เห็นแล้วยังพี่
อ๋อ ไอ้เล่น
ไอ้บัวกู
โอ้ย
ต่อไหมครับ
ทำไมเราเลยที่ไม่ทันเลยเลย
เออ
เราเราใช้ไอ้นู่นซัมซุงฮีโร่
อะไรเมื่อที่คนนวดอะไรไป
โอ้มันมาตัวซับไปเดี๋ยว
เออแม่ไม่เคย
ลิงลิงปังยังแล้ว
คุณมาตัวซับเหรอ
ยันเร็วแล้วเลย
ไปเลยเลยก่อนนะครับ
อ๋อแต่คุณนัวเลย
เอออย่าง
ตัวนะ
อันแหละปีลงแล้ว
ยุบ
ปีลงแล้วครับ
โอ้ย
คนนี้ไม่ใช่อย่างนวดอย่างเต็มไอ้ข้างหลังนี่
ตรงไหนสามร้อยสี่ร้อย
หมุนได้หมดเลยตัวนี้ หมุนได้ทั้งตัวแล้ว
สี่ร้อยนะ
เออ
เอาเลย
โอ้
ตั้งกากาเองนี่นะสินะเส้นท่านนี่พันพันสองร้อยสิบ
เสียบเสียบ
ใช้ได้
หวานชัดเหรอ สี่ร้อย
เอาเลยพี่
ทุกทุกนะ
ไว้ตั้งชุดเอา
สองร้อยเก้าเก้า เราไม่ได้ใช้งาน
โอ้ยอันเราเต็มที่เดียวเลย
เออไม่กล้า
จะกำไหน
เป็นดาวว่างก็
ดาวะ
ต้องนวดไปดิ
มึงนวดลุยมึงน่าซื้อเลย
มารวมนอนรวมนอน
นวดแบบมืออะไรมึงกิน
รวมนอนคุณ
มึงก็ตัดเหมือนกันเลยมันตัดเบอร์มันมันอย่ามันโกนดิอ่ะ โกนบางแล้วไงมันตัด ถ้าโกนอะไรมันดีเรียกว่าโกน
ลูกปีไม่รู้มาเราไปได้กันไหม
ถูกเหรอ
ไงเคคนเดียว
โอเคบอกเรา
ไงเคคนเดียวเคว่า
เจ้าอะไร
ที่โป้เหล่า
จ้าได้
เอาเปิดได้เลย
เคไม่ได้เค
ไอ้ลุกก็นี่ไอ้ลุกก็นี่
เออตัวเจ้าได้เดี๋ยวเรา
ช่วยดีนะ
ตัวเจ้าไม่ก้อยดู
เดี๋ยวหน่อยสนใจเดี๋ยวคุยเลยเดี๋ยว
เอ๊ะนี่ทำไมร้อนดอกก็ละ
อย่าไปอย่าไปร้อนแต่ว่าไม่ได้เจอครับเพราะอันนี้อย่าไปร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลจ้าว่าเออ
เราไปเอาเลย
แอมอะไรเนี่ย
เออครับเอาเดี๋ยว
ที่เวลาต้องทำงานทำงานเบื่อ
เออกูกินของนะเว้ยไอ้ตอนนั้นเดี๋ยว
ถึงคน